ศบต.ลงพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะไปเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็การเปิดเวทีนะคะรับฟังปัญหาด้านเศรษฐกิจจากประชาชนค่ะ ที่มัสยิดตะโละไสหมู่ 4 ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะทีมงานจากกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนศบต.ร่วมกันลงพื้นที่ไปเปิดเวทีประชาคมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนในระดับหมู่บ้านและก็ชุมชนนะคะซึ่งมีเป้าหมายคือหน่วยงานในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวน 100 คนเข้าร่วม ซึ่งสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เพื่อจะเป็นการแก้ไขปัญหาพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนในระดับหมู่บ้านโดยมีเป้าหมายเพื่อจัดทำการประชาคมพิจารณาปัญหาความต้องการที่จำเป็นเร่งด่วนของหมู่บ้านและนำร่องส่งเสริมการพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้บนพื้นฐานของประชาชนรวมไปถึงการมีส่วนร่วมซึ่งเป็นฐานสำคัญที่สุดในการพัฒนาให้เป็นไปโดยสอดคล้องกับปัญหาความจำเป็นและศักยภาพในการพัฒนาระดับพื้นที่อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็ยังคงจะมีการลงพื้นที่ในอำเภอต่างๆของจังหวัดสตูลค่ะโดยจะมีตำบลต่างๆที่จะมีแผนในการเดินทางไปโดยมีเป้าหมายทั้งหมดใน 7 อำเภอ 36 ตำบลโดยใช้เวลาในการเปิดเวทีทั้งสิ้น 12 วันระหว่างวันที่ 7 ถึง 18 กรกฎาคมนี้ค่ะ